กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่7มิถุนายนก่อนอื่นนั้นครับผมขอกดเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่7มิถุนายนครับเลข5ตัว2 2 6 2 0 2 2 6 2 0เลข3ตัว6 2 0 6 2 0เลข2ตัว6 2 0 20เลข2ตัวล่าง28 28ของทุกท่านโชคดีมีชัยรอติดตามผลหวยฮานอยพิเศษเวลา 17:30 น.ด้วยนะครับ